เพื่อนๆวันนี้จะพามาเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์ของทีวีโซนี่รุ่น KLV-32EX330 ตรวจเช็คแล้วว่าหลอดแบ็คไลท์เสียไม่ขาดนะเพื่อนๆนะไม่ขาดเปิดแล้วตัดนะอาการนี้นะ ขันน็อตออกแล้วก็รื้อ ถอดสายแจ็คตัวนี้ออกด้วยนะเพื่อนๆนะขันน็อตออกทุกตัวเอาตัวนี้ออกลำโพงออกก่อนนะเพื่อนๆนะเบื้องต้น ลำโพงนี้ถอดออกนะเพื่อนแผ่นขาวพวกนี้ถอดออกนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็ถอดออกตัว USB เนี่ย ถอดออกมาข้างในก็จะเห็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพอยกแผ่นเหล็กตัวนี้ออกแล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ถอดสายแพรตัวนี้ออกนะเพื่อนๆนะ สายแพรที่ติดกับทีบาร์เนี่ยนะถอดออกก่อนนะ เพราะว่าเวลารื้อพาเนล มันต้อง เอาตัวนี้ ขึ้นมาต้องผ่านระบบต้องผ่านตัวนี้ก่อนไม่งั้นไม่รื้อตัวนี้ก็ ถอดไม่ได้ ขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนๆนะใช้ไขควง แหย่เข้าไปแล้วก็งัดแก๊ก แก๊กออกเลยนะเพื่อนๆนะไล่ไปเลยนะเพื่อนๆนะ แย้มออกสักก่อนแล้ว ค่อยคว่ำหน้าค่อยหงายหน้าขึ้นแล้วก็ค่อยแย้มด้านข้างนี้ออกนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะดึงกับออกเลยนะเพื่อนๆนะ พอเสร็จแล้วก็ยกกรอบหน้าออกเลยนะเพื่อนๆนะ กรอบหน้าออกเลย กดตัวนี้ออกนะเพื่อนๆนะ ปลดตัวล็อกทีบาร์ออกก่อนนะเพื่อนๆนะ ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะเพื่อนๆนะครับขึ้นมา แล้วก็มาปลดล็อกตรงนี้ออกครับขึ้นมา ครับขึ้นมาเพราะว่าทีบาร์ตัวนี้ต้องเอาดันขึ้นมาซะก่อนนะเพื่อนๆนะค่อยยกจอนะกลัวกันมันขาดมันฉีก ก่อนจะเอายกทีบาร์ขึ้นมาต้อง ลูดตัวนี้มาสุดนะเพื่อนๆพลาสติก ลูดออกมาสุดทั้งสองฝั่งก่อน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วก็เอาขึ้นมาอยู่ในท่านี้แล้วยกจอนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาใส่ตามเดิมตัวนี้เป็นตัวล็อกทีบาร์ไม่ให้เคลื่อนนะเพื่อนๆนะ ยกจอทีนี้ยกไม่ยากนะครับ32นิ้วยกง่ายๆ แต่ต้องระมัดระวังทำทุกวันระวังทุกวันนะครับเพื่อนๆจอบางตัวเขาก็ทำมาเหมือนมีกาวติดนะเพื่อนๆเราก็หาเหลี่ยมไหนที่มันสามารถเอาพลาสติกอ่อนๆแหย่เข้าไปได้แล้วก็ทำอย่างนี้นะเพื่อนๆให้รอบก่อนนะ เพราะว่ามันยกไม่ค่อยอยากขึ้นกลัวมันหักเพราะว่าเหมือนมันติดกาวนะเพื่อนๆนะค่อยๆ แซะแซะแซะอย่างนี้นะเพื่อนๆให้มันรอบซะก่อน พอขยับขึ้นมาได้ขยับขึ้นให้มันมาเกยขอบนิดนึงก่อนนะเพื่อนๆนะตั้งหลักแล้วค่อยยกนะ ดูสายแพรทีบาร์ด้วยครับระวัดระวังนะเพื่อนๆนะ จอ32นิ้วจะยกง่ายนะเพื่อนๆนะ ยกกรอบรองพาเนลออกนะเพื่อนๆนะ กรอบรองพาเนลออกก่อน ขั้นตอนต่อไปยกแผ่นกรองแสงออกนะเพื่อนนะ ทั้งแผ่นอ่อนแผ่นแข็งยกไปพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆคนอื่นเรียกยังไงไม่รู้แต่ผมเรียกว่าแผ่นกรองแสง กรณีนี้เราใช้เครื่องวัดหลอดแล้วไม่ขาดนะเพื่อนๆนะ มันจะเสื่อมอยู่ในตัวของมันนะมันก็เลยทำให้เครื่องโปรเทคนะเพื่อนๆนะ แล้วเราใช้บอร์ด ควบคุมดูนะเพื่อนๆเห็นไหมมันติดอย่างเงี้ย ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้อาการอย่างนี้คลุมเครือนะเพื่อนๆอาการอย่างนี้คลุมเครือเป็นกับบอร์ดก็ได้ เป็นกับเมนบอร์ดเป็นกับบอร์ดที่ขับแบ็คไลท์ก็ได้ หรือว่าเป็นกับหลอดก็ได้แต่เรามีบอร์ดทดสอบ แสดงอาการเหมือนกันเราก็ฟันธงเลยว่าหลอดแบ็คไลท์เสีย แต่ไม่ขาด ผิดเพี้ยน ไม่มากนะเพื่อนๆอาการของมันก็คือมันจะผิดเพี้ยนอยู่ สองไม้ ปกติ มันจะวัดได้นะ LED 8 หลอดมันจะวัดได้อยู่ 22.7 นะเพื่อนๆนะ เนี่ยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆตัวที่มันผิดเพี้ยนก็คือมันขึ้นไป 23 นะเพื่อนๆแค่นี้มันก็โปรเทคนะถ้าเป็นของโซนี่ เห็นไหมเพื่อนๆ 23.7 แค่นี้แหละมีไม้หรือ2ไม้นี่แหละที่มีปัญหา ทำให้เครื่องโปรเทคนะติดเห็นภาพแล้วก็ตัดหายไปก็เดี๋ยวจะมาลองกันนะใส่ในระบบเครื่อง เราจะลองแบบนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะเสียบไฟเข้าไปดูมันติดทุกหลอดเลยนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ของเดิมมันจะติดอยู่2แถว นะเพื่อนๆ ของเดิมติดอยู่2แถวไม่ใช่ว่ามันขาดนะเพื่อนๆมัน คาดเคลื่อนไปไม่มากตัวของที่เรามาใส่ใหม่เนี่ยมันวัดได้ 22.7 ทุกหลอดทุกไม้ แต่ของเดิมอยู่ในเครื่องวัดไม่ขาดสักไม้แต่จะมีผิดเพี้ยนอยู่2ไม้คือวัดได้ 23.7 นะเพื่อนๆแค่นี้แหละของโซนี่ เครื่องก็ตัดโปรเทคเลย ใส่แผ่นกระจายเสียงเข้าไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะอย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ หลักค้ำจอ นะเพื่อนๆใครเรียก ยังคนอื่นเรียกยังไงไม่รู้นะผมเรียก หลักค้ำจอ ค้ำไม่ให้มัน เอ็นกลางนะเพื่อนๆนะบ้านผมเรียกเอ็นนะแล้วอย่าลืมขันน็อต2ตัวนี้เข้าไปด้วยนะเพื่อนๆนะ กับอีกตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปใส่แผ่นกรองแสงนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไปเลยครับให้มันตรงเหลี่ยมตรงล็อกมันนะเพื่อนๆนะ ใส่แผ่นกรองแสงเข้าไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ ก็ต้องดูมุมดูเหลี่ยมมันด้วยว่าให้มันเข้าทั้งสี่มุมสี่เหลี่ยมแล้วก็เอา กรอบตัวนี้ รองพาเนลนะเพื่อนๆนะตัวนี้ลงก่อนแล้วตัวนี้ลงก่อนแล้วก็เอาพาเนลลงให้มันถูกด้านนะเพื่อนๆนะ ลงไปดูทั้งสี่มุมสี่ด้านดีๆ ต่อไปยกพาเนลมาลงนะเพื่อนๆนะยกด้วยความระมัดระวัง ทำทุกวันระวังทุกวันนะเพื่อนๆนะ ยกพาเนลมา ปืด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 มา T-bar หย่อนลงรูนี้นะเพื่อนๆนะ T-bar หย่อนลงรูปั๊บแล้วก็วางตรงนี้ให้เข้าเหลี่ยมทั้งสี่เหลี่ยมสี่มุมนะเพื่อนๆนะ เอาให้สี่เหลี่ยมสี่มุมนะ ดูดีๆมุมๆเหลี่ยมๆนะเพื่อนๆดูทั้งสี่มุมดีแล้วนะเพื่อนๆดูดีๆอย่าให้เกยนะครับถ้าเกยไม่ได้นะเวลากรอบมาใส่แตกเลยนะเพื่อนๆนะระมัดระวัง แล้วตัวนี้ ค่อยมาใส่นะเพื่อนๆนะ ใส่เพื่อว่าจะมาล็อกนะเพื่อนๆนะทั้งสองฝั่งเลยนะเพื่อนตอนถอดยังไงใส่อย่างนั้นนะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปใส่กรอบนะเพื่อนๆนะ ใส่กรอบ เล็งให้ตรงๆนะเพื่อนๆนะเล็งให้ตรงๆแล้วกดลง เล็งให้ตรงๆทั้งสี่มุมนะเพื่อนๆนะกดลงกับเลยนะเพื่อนๆนะ กับเลยนะทั้งสี่มุมเลยนะเพื่อนๆนะ ครับ ฝั่งนี้ด้วย ให้ตรงๆนะอย่าให้เกยนะครับ ต่อไปก็คว่ำหน้าลงนะเพื่อนๆนะต้องบีบทั้งสองฝั่งด้วยประกบกรอบหน้ากับ แผ่นตัวถังแผ่นหลังมันนี่ประกบอย่างนี้ทั้งสองฝั่งแล้วก็คว่ำหน้าลงนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าน็อตมันยังไม่ขัน มันอยู่ในท่าหงายแล้วก็มาขันน็อตนะเพื่อนๆยึดโครง กรอบหน้ากับแผ่นตัวถัง ประกอบไปนะเพื่อนๆนะ อันนี้ขันเข้าไปเมนบอร์ดขันเข้าไปใส่สายแพรไว้ รุ่นนี้นะเพื่อนๆจะมีอะไรแนะนำอย่างหนึ่งคือถ้าเรายังไม่ใส่ จะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเพื่อนๆรุ่นนี้ ถ้าทุกอย่างปกตินะ หลอดเปลี่ยนแล้ว ถ้ายังไม่ใส่สายแพร เข้าจอ ถ้าเราจะดูว่าหลอดแบ็คไลท์ติดไหมมันก็ติดให้เห็นนะเพื่อนๆนะแล้วจะตัดไปนะเพื่อนๆนะอย่าไปหลงทางว่าเรายังซ่อมอะไรไม่สมบูรณ์นะต้องใส่ตัวนี้ก่อนถึงจะชี้วัดได้ว่าเครื่องมันตัดเพราะอะไรแต่ตัวนี้ก็สรุปแล้วว่าหลอดแบ็คไลท์ยืดค่ายืดไม่มากนะเพื่อนๆนะ มีอยู่2ไม้ปกติมัน 22.7 มีอยู่2ไม้ ที่แตกต่างกับ หลอดใหม่นะเป็น 23.7 นะเพื่อนๆนะไม่มากนะแต่เครื่องก็โปรเทคเลยนะเพื่อนๆแล้วมาดูกันนะครับเพื่อนๆมาดูภาพกัน มาทดสอบกันนะเพื่อนๆของเดิมอยู่ HDMI 2 เสียบเข้าไปเลย เสียบสายไฟเข้าไปเลย ครับ โอเคนะครับปิดงานครับเพื่อนๆ